We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky, little Einstein.
สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่กับผมบอสอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาเล่น PB OFFLINE นะครับเน้นนะครับออฟไลน์นะครับไม่ใช่ออนไลน์นะครับออฟไลน์ นะครับ อินเลย ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ถ้าใครโหลด PB มาเลย ก็ไปดูมา เดี๋ยวถ้าคุณโหลดเสร็จแล้วเปิดไอ้พวกนี้ แล้วก็ ช่างเลย เน้นนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำไว้นะครับ อย่าไปใช้ธนูนะครับ อย่านะครับ ถ้าใช้จะเด้งนะครับ คุณต้องใช้ พวกปืนที่มีใน PB นะครับ อย่างเช่นบาเลตนะครับ ได้นะครับ วันนี้ผมมาเล่น PB กันนะครับออฟไลน์ นี่ครับดูชื่อครับ <laughs> เฮียชื่อโคตรเท่เลย เริ่มกันเลยวู้ สะใจโว้ย ผมก็เก่งลูกสองบ้างนะครับ ถึงผมจะไม่สับก็ได้ครับสับไว มันเล่นได้จริงนะ เขาบอกจริงๆ ถึงผมจะไม่เก่งก็ ช่างเลย อุ้ยแหลกตรงอัดคลิปเนี่ยแหละ ใครอยากเล่นก็อย่าเพิ่งทิ้งลิงก์ไว้ YouTube นะครับ จะทิ้งให้ ไอ้เหี้ยปืนยักษ์
Double kill. Triple kill.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยใครยิงใครยิง แหลกว่ะ โอ้ยยอยอยอโอ้ยเข้าเรื่องเถอะ No มันไม่ล่ะ ถึงผมจะไม่หล่อถึงผมจะแม่นนะครับ คุยอะไรสัตว์ คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะคุยอะไร
Chain killer.
โอ้ย มาดิ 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 อันน้องลบได้ ทิ้งมึงเชี่ยเราใคร เฮ้ย ใส่ฟัน
Chain killer.
ใจฟันเบสไปก่อน โยโยโย โอเค แฮ่ แฮ่
Chain
ตัวนี้โคตรยิงยากเลย โอเค
Headshot. Chain killer.
โอเคนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อพาร์ท 2พรุ่งนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.